วันนี้จะพบกับ ข้าวต้มทรงเครื่อง สูตรโบราณ คอยชม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ข้าวต้มทรงเครื่องสูตรผัดโบราณมีอะไรบ้างนะฮะเราเตรียมไว้หมดแล้วฮะเครื่องเคียงหมูสับ ขิงอ่อนซอยกับรากผักชีนะฮะ ขึ้นช่าย กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งกระเทียม แล้วก็ เม็ดผักชี ป่น รอชมกันฮะอุบะควาด เราพิเศษหน่อยฮะวันนี้เรามี ต้ม น้ำซุปเพิ่มหน่อยเป็น หัวไชเท้ากับ กระดูกหมูฮะ นี่ต้มจนเปื่อยฮะ เริ่มจากเราจะทำกระเทียมเจียวนะฮะไว้ โรยหน้าตอนข้าวต้มเสร็จ เจียวกระเทียมนะฮะพอเหลืองนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวมันจะไปสุกต่อตอนเอาขึ้นจากกระทะเอากระเทียมเจียวไปพักไว้ก่อนฮะเราจะเริ่มผัด สูตรโบราณนะฮะเริ่มจากเอา รากผักชีกับขิงอ่อนฮะผัดก่อน ผัดจนหอมอ่าแล้วก็มีกระเทียมด้วยอีกนิดนึง พอผัดจนหอมนะฮะเราก็ลงหมูสับ แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสแต่ผมใช้ คนอร์แทน ลูกผักชี บด น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว กุ้งแห้งและปลาหมึกแห้ง ผัดไปเรื่อยๆครับ จนหมูสุก วันนี้เราพิเศษหน่อยฮะเราใส่ กระดูกหมูที่เราต้มสักเปื่อยแล้วฮะผัดไปด้วยกันฮะ ผัดจนให้สุกครับ พอเนื้อหมูกับกระดูกเนี่ยสุกสุกจนเข้าที่ฮะเราก็ลงขึ้นช่ายฮะ อ่าใกล้เสร็จแล้วฮะ พริกไทยป่น หลังจากผัดทุกอย่างรวมกันเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราก็พร้อมกินแล้วฮะตอนนี้เราก็นำไปใส่ ข้าวต้มที่เราต้มไว้ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิจะดีมากนะครับ พอเราผัดเสร็จนะฮะเราก็แยกออกมาแล้วก็ข้าวต้มเนี่ยเราก็ต้มจนเดือดสุกแล้วอย่าลืมนะฮะถ้าข้าวหอมมะลิก็จะอร่อยหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องที่เราผัดทั้งหมดเนี่ยฮะ ลงมาใส่ อ่า อร่อยแน่นอนฮะรับประกัน เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันฮะแค่นี้เราก็ พร้อมกินข้าวต้มทรงเครื่องสูตรผัดโบราณแสนอร่อยครับ อืม ไม่ต้องปรุงเลย กินได้เลย ผมว่าครบเครื่องจริง ข้าวต้มทรงเครื่องสูตรผัดโบราณ บวกกับกระเทียมเจียวนะ ใช่เลย มันมีมันมีความเผ็ดของพริกไทยด้วย แล้วมันก็มี กลิ่นรากผักชีเยอะ ต้มกระดูกหมูก่อนกระดูกหมูก่อนเราต้มเป็นชั่วโมง กระดูกหมูมันเลยเปื่อย ละลายในปาก ต้มแบบออกหัวไชเท้า อร่อยจริงไม่ให้กิน นึกถึงงานวัดงานศพสมัยก่อนนะ เรื่องมันอร่อยจริง ข้าวมันเปื่อยจนจะเป็นโจ๊กอยู่แล้วอ่ะ ลองทำดูครับกินเช้าๆผมว่าดี